อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปพากันไปดูเทสลานะ เปิดประตูไง นี่ นี่ ว้าว ฝนตกปล่อยๆแล้วนะที่ลาว นี่ไง ข้างในมัน โอ้โห อลังการรถถัง ดีๆ นี่เองเนี่ย เนี่ย เออ เดี๋ยวไปดูภายนอก นี่ เมืองไทยยังไม่มีหรอมั้งเนี่ย เอามาดู เออ เออ ดูไม่สวยอ่ะ
เออถ่ายที่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้มานั่งเราจะมานั่งเทสลานะ ไป
อ่ะ
ไปดูเทสลา
สวยมากเลย เหมือนเรือดำน้ำเลยอ่ะเหมือนเรือเลยอ่ะ
อืม
เหมือนเอเลี่ยนอ่ะผมคิดว่าไม่เหมือนเรือดำน้ำเหมือนเอเลี่ยน
<laughs> อ่ะไป
อย่างเท่
เถอะไป
โอ้ย
อึบอึบอึบ โอเค อืม ดูเทสลาภายในนะครับ
ดูดีเนาะกาแฟไม่ใส่แก้วแบบนี้ให้โอ้ ตลก บอกว่าใส่น้ำแข็งมันเอาแก้วนี้ไปใส่น้ำแข็งให้เฉยเลยเว้ยเออแก้วละร้อยคือบ้าตาย
เหรอ <laughs> โอเค เป็นไง นั่งเทสลา หลังคาแบบโปร่ง หลังคาได้ปรับแสงได้
หลังคาแก้ว
อืม
ร้อนอ่ะนั่งอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าใครมาชนร้องไห้แล้วเนี่ย
แล้วก็ชนแล้วไงเมื่อวาน
<laughs>
เมื่อวานชนไง
วันนี้หลังจากที่ดูมาดูคาเลแนนดูเอ่อเทสเอ่อมาดูเทสลากันนะครับตอนนี้ ไปชนตรงไหนมานะ
อ๋อ โอ้คนแค่
โอ้ มอไซค์เหรอ
ชนจนยางแตกอ่ะ ยางแตกอ่ะ
เออ ไปชนมาตรงนี้ ยางแตกแล้วไปเปลี่ยน อ๋อ
อันนี้พยายามอุดให้อ่ะเพราะว่ามันที่จริงอ่ะมันอุดไม่ได้
นี่
แต่ไม่อุดแล้วคือมันขับขับเครื่องไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
Okay, let's go.